ชายค่ะ
สาระดีๆ108,900
คลิปนี้คุณขอมามากเลยนะคะสำหรับสูตรไล่หนู
ชุดใหญ่ไฟกระพริบสมุนไพรอะไรไล่หนูได้ถามมากันเยอะแยะมากมาย นี่เลยครับ
ใบพลู
ใบพลู
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้หลายสูตรนะคะสูตรแรกก่อนเลยใบพลู
ใบพลู
หอมแดงนะคะหัวหอมแดง
กระเทียม
กระเทียม
ข่า
หัวข่านะคะข่าแก่เกลือค่ะ
นะฮะ เกลือไล่หนูนี่เรื่องใหญ่
เสร็จ
จะต้องใช้ชุดใหญ่เลยแต่ไล่หนูปากแดงไม่ได้นะครับหนูปากแดงต้องอีกวิธีหนึ่งอันนี้หนูตามบ้าน
ค่ะ <laughs> ดูตามบ้านทีนี้เราทำยังไงนะคะหลังจากเราเก็บพลูมาแล้วเรานำไปนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นพลูกินหมากนะฮะไม่ใช่เป็นใบชะพูนะพลูกินหมาก
ค่ะอันนี้เล็กหญิงก็นำไป
ทำเลยสาธิตเลย
นึ่งเรียบร้อยแล้ว
หอมกระเทียม
เสร็จแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะเล็กหญิงก็ต้มเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเรากะเอานะคะอยู่ที่ว่าเราจะวางกี่จุดถ้าหลายจุดก็ทำเยอะนิดนึง
อยู่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่บ้านใหญ่บ้านเล็กอะไรก็ว่าไปแล้วแต่พื้นที่
ค่ะคือที่ ให้เกลือมันละลายอะค่ะที่ให้เดือดนะคะอันนี้
แค่นั้นเอง ไม่ต้องเดือดก็ได้แค่
ให้
ให้ละลายจบ
ละลายเสร็จแล้วนะคะเราก็นำ นะคะ
ทั้งสมุนไพรทั้งหมดทุกอย่างตามรวมกัน
หอมแดงกระเทียมหัวข่าก็ใส่ไป
ตามรวมกัน
ตำรวมกันนะคะ ตำรวมกันเพื่อให้ความรวดเร็วนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปอันนี้คือ
น้ำเกลือเลย
เล็กหญิงสาธิตให้ดูนะคะเพื่อนๆไปทำกันเพราะมีอีกหลายสูตรนะคะ
เดี๋ยวจะแนะนำอีกสูตรต่อไปด้วย
แล้วเราก็นำไปวางที่
ตามจุดต่างๆ
จุดต่างๆนะคะ
โอเคหลังจากนั้นมีอีกสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
นี่คือ อะไร ลูกไม่หอมอ่ะ
<laughs> ลูกเหม็น
ลูกเหม็นเป็นสูตรดั้งเดิมโบราณโบราณเลยนะเอาไปใส่ตามตู้เสื้อผ้านู่นนี่นั่นโอเคนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือ
น้ำมันก๊าซนะคะจะชุบสำลีหรือชุบผ้าหรือใส่ถ้วย
วางไว้ตามจุดต่างๆ
ค่ะ
ทุกท่านอย่างงนะอันนี้สูตรสมุนไพรจบไปแล้วนะแล้วก็ลูกเหม็นอันนี้ใช้อย่างเดียว
ค่ะ
ไอ้ น้ำมันก๊าซก็อย่างเดียวอีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง
แล้วถ้าอยู่บนรถ บนเรือต่างๆนะรถเราอะไรต่างๆเนี่ยนี่มะกรูด คือตามห้องตามซอกตามได้หมด
ค่ะ
แต่แนะนำเลยถ้ารถเนี่ยใช้เงี้ยหอมด้วย
ค่ะ
หั่นแล้วโยน แตะไว้ตามรถต่างๆและการบูน นะฮะสองอย่างนี้ใช้ด้วยกันก็ได้หรือใช้แยกกันก็ได้
ค่ะ
มีกี่สูตรแล้วเนี่ยสูตรสมุนไพร สูตรลูกเหม็น
น้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซ สูตรมะกรูด
ค่ะ
แล้วก็สูตรการบูน
อันนี้ไว้ในรถได้นะคะ
โอเควันนี้มาจุใจเลยถามมาเยอะเลยตอบกันเต็มที่
นี่ขาดพริกอย่างเดียวแทบจะเผาพริกเผาเกลือเลยนะคะเนี่ยหนูว่า
แทบจะ ทำแกงได้เลยแกง
<laughs> ค่ะไปลองทำกันดูกันนะคะใครสะดวกสูตรไหนนะคะ
ทำสูตรนั้นเลยโอเคนะครับ
ค่ะ